กลับที่เดิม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  แล้ววินาทีนี้ต่อไป ฟัง แล้วนำไปปฏิบัติว่า เขาจะให้เราทำอะไร ชุดลำลองแต่งแบบไหน กางเกงในจะใส่ไปไหม เสื้อผ้าหนาๆรองเท้าหนาๆจะใส่ยังไง กินข้าวเสร็จแล้วเขาให้แต่งแบบไหน รับฟังเอาเด้อ เข้าใจเด้อ ครูไปแล้วเด้อ
เด้อ ลูกเสือในรีวัฒนชาตินะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะปล่อย แยกย้ายให้กลับไปรับประทานอาหารกลางวัน แล้วก็แต่งชุดลำลองนะครับ เดี๋ยวลืมผ้าผูกคอกับหมวก อาวุธแต่ เฮ้ยแล้วจะ เฮ้ย ออกมา อาจจะลืมนะครับเปลี่ยนชุดลำลองนะครับเราต้องไปเรียนฐานผจญภัย ฐานผจญภัยนี่หนักนะครับไม่ใช่ไม่หนัก สนุกมัน อันตรายแต่ ลูกเสือเนตรนารีวกชาติ ต้อง ระมัดระวังตัวด้วยนะครับแต่งชุดให้มิดชิดถ้ากระโปรงปีนขึ้นไปรับรองครับตีระฆังไว้เห็นแน่ เข้าใจนะครับเดี๋ยวรอสัญญาณเรียกนกหวีดเรียกนะครับเข้าใจนะครับ ตอนนี้ครับขอเชิญวิทยากรทุกท่านนะครับวิทยากรนะครับเชิญรับประทานอาหารที่บนศาลานะครับพร้อมประชุมเรื่องฐานผจญภัยตอนบ่ายนะครับ ขอเรียนเชิญด้านบนเลยครับบนศาลานะครับ
กะลา เอาขันแล้ว
ผมจะเพี้ยนไหม
ขัน
ขันมันอย่างนี้โอ้ ไอ้นี่มันทำสองอย่างพร้อมกันเลยครับมันเป็น
เดี๋ยว ขัน
ครับ
เฮ้ยกะลาไม่ใช่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับ
ขัน
ครับขัน
ขัน
ครับกะลา
กะลา แก้ว
ครับ
ลูกโป่ง
เอาพร้อมครับผมครับ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว นะครับอ้าวร้องเพลงไปที่ต่ำกูฟังดิ 1 2 3ไปเที่ยวกันไหม ไปกับพี่แล้วสบาย แค่จะฟังตับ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 แก้วกะลาขันโอ่ง ลูกโป่งโป่งขันกะลาแก้วเอ้าแก้วกะลาขันโป่งเป่าลูกโป่งโป่งขันกะลาแก้วไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย พี่จะพาไปกินตับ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 แก้วกะลาขันโป่งเป่า เย้
โดนแน่ฮะไม่ต้องมากรีด
โอ้โห เอาไอ้หมิวขึ้นให้ได้เลยนะ ไอ้เค้ก ไอ้เค้ก เอาไอ้เค้กขึ้น ต่อเอ้ย มันจะทานน้ำหนักไอ้เค้กไหวไหมนะ
1 ตันครับ ไปรอบไหมไปรอบไหม
ไม่เมาไม่เลิก
นั่น จับแน่นๆจับแน่นๆจับแน่นๆ
โอ้ยรอเมื่อยแล้ว
มันจะไม่ถึงมันจะไม่ถึง มันจะไม่ถึง อย่าดึงกระตุกแรงมันจะไม่ถึง
เอากลับไปไหมเอากลับไปไหม
อย่
เอากลับไปไหม
ากระตุก
โดยไม่ต้อง โดยไม่ต้อง โดยปล่อยไป เอากลับไปใหม่ เอากลับไปใหม่ จับไว้ดีๆ
อย่ากระตุกอย่ากระตุก
มันปอด
กระตุกกระตุกแค่ตรงแรกแต่กลางๆอย่ากระตุก
ดาวเจ้าของนั่งเก้าอี้